สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่แฟชั่นไอส์แลนด์แล้วนะครับ เอ่อวันนี้ว่างนะครับก็นั่งรถมา เดินเล่นที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะทุกคน โดยการนั่งรถจากหมอชิดนะหรือว่าเอ่อจากที่ บี ที เอส หมอชิดนะครับ มาที่แฟชั่นไอส์แลนด์เนี่ยใช้ ระยะเวลาระยะประมาณหนึ่งนะ ก็นั่งรถสาย เก้าสิบหก นะครับ ราคา แปด บาทนะครับ จาก บี ที เอส หมอชิดนะมาที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ ถึงที่หน้าแฟชั่นไอส์แลนด์เลยนะ อันนี้เราลงด้านหน้านี้ครับ นี่ ด้านหน้าเขาก็จะมีเป็นแบบว่ามีก่อสร้างรถไฟฟ้า ต่างๆอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้คือเดินเข้ามาด้านใน มาสาย เก้าสิบหก นะครับ ก็จะผ่านมาทาง หมอชิดมาทางจตุจักรนะครับ แล้วก็มาเส้นลาดพร้าวนะครับ แล้วก็มาถึงที่แฟชั่นไอส์แลนด์นี้เลย ก็ใช้ระยะเวลาประมาณแบบสักหนึ่งชั่วโมงได้นะ เพราะว่ามันแล้วแต่ช่วงเวลารถติดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในไปเดินดูบรรยากาศแฟชั่นไอส์แลนด์กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่เลยบรรยากาศด้านนอกนะครับ นู่น ด้านนี้นี่ก็เป็นแบบเนี่ยมีการก่อสร้างทางรถไฟด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู ด้านในกันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแฟชั่นไอส์แลนด์แฟชั่นไอส์แลนด์นี้คือรู้สึกว่าจะมาครั้งแรกนะ <laughs> ยังไม่เคยมาเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของการมาเดินที่ห้างแฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ โอ้โหนั่งรถแล้วว่ายาวมากอะนั่งรถสนุกมากเพราะว่าช่วงนี้ที่มามันอากาศเย็นนะครับ นั่งแบบแดดไม่มีอะไรดูดูฟ้า ฟ้ามืดมากแล้วก็ลมแรงนั่งรถสนุกมากเลย โอ้ยเข้ามาเจอร้านโมชิโมชิ อันนี้ เป็น โซนแรกนะครับ โอ้นี่ นี่เข้ามาเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอร้านนี้นะครับ โมชิโมชิน่ารักน่ารัก เป็นร้านขายสินค้า น่ารักน่ารักเต็มเลย ไปเดี๋ยวไปพาเดิน ไปเดินเล่น เดินไปดูฝั่งนี้ก่อน ว่ามีอะไรบ้าง อืม อันนี้ก็มีเป็นแบบ ธนาคารกสิกรไทย ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ ฟลอร์หนึ่ง อ๋อ อันนี้เป็น banking station อืม มีธนาคารเยอะแยะเลย เดินเข้ามาปุ๊บก็เจอโซนธนาคารเลยนะเนี่ย ธนาคารต่างๆอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีนะเขาก็จะมีแบบ Merry Christmas กัน โอ้เพลง มูจิ นี่ร้านมูจิ อยู่ด้านหน้าของเรา อันนี้ก็ มูจิ ขายของโอ้ยใหญ่เหมือนกันนะ นี่ทางนั้นไป Big C Super Center นะครับ เนี่ย เขาก็ มีร้านขายของเยอะแยะเลยเนี่ย มีเสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ อ๋อ มันจะเป็นแบบ โซนฝั่งนี้เป็นโซนเสื้อผ้าด้วย ขายของทั่วไปดูห้างโล่งๆดีนะ เดินสบายนะครับ เอาเพลงดังมาก อ๋อ อันนี้คือถ้าฝั่งด้านขวามือไปเป็นโรบินสัน ถ้าฝั่งซ้ายมือไปเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะ เนี่ยมีแบบ ร้านค้าเยอะมากเลย ด้านหน้านู้นจะเป็นยูนิโคลนะครับ เนี่ย มียูนิโคลมี อะไรอะ อี เอส พี อ๋อ ก็เป็นแบบแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆนะ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่เนี่ยชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปเดินดูฝั่งด้านนี้กัน ว่าจะมีอะไรอีก ช่วงนี้ก็จะเปิดแบบว่าเพลง คริสต์มาส เฮ้ย ร้านอาหาร อ๋อ อันนี้เป็นโซน อ๋อ มันมีโฮมโปรด้วย อ๋อ ฝั่งนี้เป็นฝั่งโรบินสันแล้วทุกคน ถ้าเดินมาก็จะเป็นโรบินสัน โรบินสันเราอาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในนะ เดี๋ยวพาไปเดิน ดูตรงนี้ ดูด้านล่าง อ๋อ มีชั้น ชั้นล่างด้วย นี่ ไปเดี๋ยวลองไปเดินดูฝั่งด้านนี้กัน เดินเข้ามาด้านในก็มีร้าน เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ย มี ร้านเสื้อผ้าเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองไปดูว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อ๋อ อันนี้เป็น ครั้งแรกเลย อ๋อ มีโฮมโปรทางเชื่อมชั้นสอง อ๋อ ไม่ใช่ ทางเชื่อม บี อาคารจอดรถ โฮมโปร อะไรแบบเนี้ย อ๋อ เขามีแบบว่าเป็น เหมือนแบบ แจ้งต่างๆ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีอะไร อืม ส่วนมากก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้าทั่วๆไปนะทุกคนเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้มีอะไรแบบแตกต่างจากห้างอื่นเท่าไหร่นะครับ ก็คือพามาดูว่าแบบแต่ละห้างเขามีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง นี่มีลดราคา เสื้อผ้า แต่ห้างกว้างเหมือนกันนะ เนี่ยเดินเข้าไปถึงนู้นเลย อ๋อ ถ้าเราเดินไปด้านในสุดก็จะเป็น Big C Super Center นะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูด้านใน Just Bar เนี่ย ร้าน Just Bar อ๋อ เป็น ด้านในคือ มีนี่ อ๋อ นี่มีตรงนี้ด้วย มี น้ำ น้ำพุให้นั่งพักผ่อน อื ก็นั่งพักผ่อนแบบพักผ่อนสบายๆ ชิลๆ โอ้ร้านนี้ใหญ่มาก ลดราคาด้วย A to Z Big C Super Center ตรงไป ห้างกว้างเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีทั้งแบบเอ่อแฟชั่นไอส์แลนด์มีทั้งโรบินสัน แล้วก็มีบิ๊กซีอยู่ติดกันนะครับ ก็ ใช้ได้ใหญ่ใช้ได้ แต่นั่งรถมาจากเอ่อจตุจักรมา ไกลมากเลยอะ <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้ โอ้นี่นู่นนู่นนู่นบิ๊กซี อ๋อ ไป โอ้ เอทูแซดร้านนี้ใหญ่มาก ร้านใหญ่มาก นี่พาไปดูตัวนี้ นี่คือ อ๋อ ด้านหน้านี้เป็น Big C Super Center นะครับ เนี่ย อ๋อ ขึ้นมาชั้นสองนี้ก็เป็น Big C อยู่ โอ้ย Big C มีสองชั้นเลย ชั้นชั้นสองเดี๋ยวเราเดินออกไป ดูด้านนอกกันดีกว่า เนี่ย ก็คือเดี๋ยวเดินออกไปฝั่งด้านนี้กัน โอ้โห Sport World Adidas อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ มันเป็นแบบ Sport World นี่ประมาณนี้นะ โอ้ ยาวไปถึงนู่น อืม อ๋อร้านนาฬิกา โซนนาฬิกา มีบูธด้วยครับ พอมีแบบว่า <laughs> มีเสาเขาบอกเลขเสาด้วยอ่ะ ชั้นสองเสาที่เท่าไหร่เสาที่เท่าไหร่บอกเลขเสาด้วยอ่ะ อ๋อ อันนี้ตรง ชั้นสองเนี่ยที่เราผ่านมา อุ้ยมีแบบ คาเฟ่เพลย์บอยด้วยอ่ะ อุ้ย นี่ ด้านใน น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวให้ดู ราคา ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเฮ้ยน่ารักดีอ่ะ คาเฟ่ อ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะกินอะไรนี่มีมีหลายอย่างนะมีกาแฟด้วยมีชาเขียวปั่นอะไรอย่างเงี้ยด้วย เต็มเลยอยู่ชั้นสองนะครับทุกคน เนี่ย ร้าน Playboy เดี๋ยวเราค่อยมาดู ค่อยมาดู เดี๋ยวค่อยมาดู <laughs> เท่ากับ <laughs> เท่ากับเลยเดี๋ยวมา คือเวลาที่เอ่อเข้าไปร้านค้าต่างๆ แล้วบอกว่าเดี๋ยวมานะครับเนี่ย เท่ากับ ไม่มา อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยน่ากลัวเลยอ่ะยืน Squid Game เหรอ โอ้ ยืน ชุดแดงสามคนเลยอ่ะ มากลางคืนนี่กลัวนะเนี่ย โอ้ดูบรรยากาศ ตรงนี้เป็นชั้นสองนะครับ กว้างอยู่นะเดิน เดินก็ชิลอยู่ เฮ้ยชั้นล่างก็มีเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเอ่อจากชั้นหนึ่งสองสามขึ้นไปสูงสุดแล้วค่อยไปดูชั้นล่างสุดนะ อืม อันนี้ก็เป็นโซนขาย ชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ๋ออันนี้จะเป็นของน่าจะเป็นของโรบินสันหรือเปล่า ซูเปอร์สปอร์ตอยู่ด้านโน้น นู่น เฮ้ยเยอะแยะเลย โอ้ด้านนู้นจะเป็นโรบินสันนู่น โรบินสัน โรบินสันก็จะเป็นขายเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะเลยครับ โอ้ด้านนี้สวยไฟสวยจัง นี่ร้านอะไรอ่ะ อืม โอ้ โอ้ โอ้อลังการจังตรงเนี้ย อ๋อเป็นโซน food Food Island เหรอ โอ้ โอ้ แบบอโรมาเนาะ healthy อืม ผ้าม่านก็มีขายนะ มีไฟมีโคมไฟมีผ้าม่านมีดอกไม้ด้วยเนี่ยฝั่งนั้นนี้ ดอกไม้เจอกันดอกไม้ โอ้น่ารักดี เดี๋ยวเป็นโซนแบบว่าน่ารักน่ารักนะเนี่ยเขาแต่งแบบ เหมือนแบบซื้อไปตกแต่งที่บ้านนะครับทุกคน ดูบรรยากาศเนี่ย ร้านดอกไม้ดิน อันนี้ป้าย เนี่ยมีร้านป้ายจำหน่ายมั่งมีสีสุข โอ้ ด้านนี้สวยจัง อ๋อนี่ มีเป็นแบบ เป็นแบบว่า แก้วเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะผลิตภัณฑ์เซรามิกอยู่ด้านนู้นนะครับ เซรามิกมีมีเซรามิกมีอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะเลยด้านใน นู่น อยู่ เนี่ยอยู่ชั้นสองนะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมามาช้อปปิ้งได้มีเซรามิกมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ด้านนี้ก็มี สวยดี โอ้ดูไฟ สวยมาก โอ้ <laughs> เพิ่งเคยมานะเนาะ ก็จะตื่นเต้นนิดนิดหน่อย นี่ เนี่ย โอ้ยด้านนี้ก็มีแบบเป็นโซนของเล่นหรือว่ายังไง โอ้ยเป็นแบบร้านสินค้า กระจุกกระจิกนะ หรือสินค้าเบตเตอร์เล็ดเนี่ยสินค้า เนี่ยเป็นแบบปิ่นโต มีชุดน้องหมาน้องแมวของใช้แมวเหมียว อืม อ๋อ อันนี้ก็จะแบบว่า สวยดีอุ้ย เหมือนของจริงเลยอะ มุมนี้เป็นมุมของเล่นนะครับทุกคน นะเต็มเลย ของเล่นทั้งนั้น Station E อ๋อชั้นนี้เขาทำเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นแบบรถไฟนะมันมีเป็น station station A B C D E อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งรอรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย Station E อืม ชั้นนี้ก็สวยดี อ๋อแบบมี street นะ street ยี่สิบสี่ street ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อ ของน่าเดินช้อปปิ้งดีนะ มันแบบกว้างดีแล้วก็มีของแบบหลากหลายดีนะครับ นะมีเสื้อผ้า ฝั่งด้านนู้นก็อ๋อด้านนู้นจะเป็น station C มันแบบ แบ่งเป็น station แล้วก็มี street แล้วก็มีเป็นพวกแบบอนุสาวรีย์มีเป็นแบบว่ามีจุดที่ให้เรามาแบบมาถ่ายรูปได้ด้วยนะนี่อยู่ตรง station D นะครับเฮ้ยนี่สวยมากเลยตรงเนี้ย นี่ นี่นะครับ station D นะครับ น้องแมวขึ้นไป <laughs> ด้านบนทำไม ไปจับผีเสื้อโอ้สวยมาก ดู นี่ อืม ดูบรรยากาศเขาทำ ทำดีอ่ะ เดี๋ยวข้ามสะพานนะ นี่ครับ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้มี มี มีน้องเหมียวอ่ะ น้องเหมียวโบกรถไฟเหรอ <laughs> น้องเหมียวโบกรถไฟจะขึ้นรถไฟ รถไฟมา นี่ อ๋อเขาทำเป็นแบบว่า เป็นแบบ ออกแนวแบบว่า station รถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเยอะมากเลย ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้อยู่ชั้นสอง เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูชั้นสามกันดีกว่า ว่าชั้นสามมีอะไรน่าสนใจ ต่างจากนี้หรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆพอ เป็นกระแส เล็กๆก็จะไปเดินช้อปปิ้งแล้วนะครับทุกคน โอ้ดู ประมาณนี้ เดี๋ยวชั้นสามดีกว่า อืม ชั้นบนจะเป็นชั้นโรงภาพยนตร์นะครับทุกคน อ๋อ นี่ไง เป็นแบบไอทีแลนด์ ชั้นของกิน อะไรอย่างนี้ นี่ อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเราพาเดินดู มีแบบ โซน โรงภาพยนตร์นะครับ ร้านกาแฟ โอ้ยเดี๋ยวหัก ไอ้ยักษ์เขียว อ่า โอ้ นู่น กัปตันอเมริกา อ๋อ อันนี้เป็นของเมเจอร์ซีนีเพล็กนะครับ อ๋อ เขาเป็นของเมเจอร์ อันนั้นไอรอนแมน เนี่ย มีเป็นแบบว่า แบบ ลง ลงภาพยนตร์ โอ้แบทแมน นี่ เนี่ย เป็นโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็ก โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศดีอ่ะ มันเดิน มันพื้นที่การเดินกว้างนะครับ มันเดินสบายนะทุกคนเนี่ย ดูนี่ แล้วเขาก็ทำสวยด้วย อย่างดูร้าน เค เอฟ ซี เนี่ยทำเป็นแบบอลังการดีอ่ะ สวยงาม ประมาณนี้ เค เอฟ ซี ยาโยอิอันเนี้ย ฝั่งนั้นนี่ไม่รู้ว่าเป็น อ๋อ อันนี้ อันนี้น่าจะปิดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลานสเก็ตนะครับ น่าจะไม่ปิดนะ มีคนอยู่ด้านในอยู่ แต่ว่ายังไม่มีคนเล่น โอ้ อ๋อ นี่โซน โซนของเล่น โซนเครื่องเล่น ทุกห้างจะต้องมีนะ โซนเครื่องเล่นแบบนี้นะ เครื่องเล่นเด็ก เนี่ยเต็มเลยด้านใน อืม ประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวเรา เดินไปดูด้านเนี้ย ก็น่าจะประมาณนี้นะ ห้างน่าจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่ก็ตามสไตล์ห้างทั่วๆไปทุกคน ร้านอาหาร พูดแบบเนี่ยพื้นที่กว้างๆคือเหมือนแบบมันเดินสะดวกสบายเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบ ความ พื้นที่มันกว้างอ่ะแล้วมันก็เดินไม่เบียดเสียดเยียดมันดูแบบ หายใจสบายอ่ะเพราะว่าบางห้างอ่ะเราไปเดินปุ๊บทางเดินแคบๆร้านค้าเยอะมันจะดูอึดอัดมันดูไม่น่าเดินนะครับ อันนี้เขาแบบว่าดูโล่งๆนี่ร้านนี้อ๋อฝั่งด้านนี้ชั้นสามฝั่งนี้จะเป็นโซนไอทีนะก็จะมีเป็นแบบพวกโทรศัพท์มือถือ เนี่ย โทรศัพท์มือถือมีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทางนี้เป็นโซนไอทีหมดเลย เนี่ยที่เรา ผ่านมา ตรงนั้นชั้นสอง อืม อันนี้เป็นศูนย์ซัมซุงนะครับ ศูนย์ซัมซุงบานาน่า ศูนย์มี่เจมาร์ทอะไรอยู่ฝั่งด้านนู้นหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูศูนย์ศูนย์มี่เดี๋ยว ไปดูสกูตเตอร์นู่นเนี่ยมีศูนย์บานาน่าอยู่ด้านหน้าของเราด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเอ่อร้านตู้อะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยอันนี้ศูนย์มี่ โทรศัพท์มือถืออยู่ด้านนี้ ไปเดี๋ยวเรา ดูศูนย์มี่ ดูสกูตเตอร์เขามีหรือเปล่า ศูนย์นี้ไม่น่ามี ไม่มี โอ้ไป ไปเดินดูต่อนู่น เรียวมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเจมาร์ทเยอะแยะเลยทุกคนนู่นด้านนู้นก็มี ฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่ง food นะครับ Food Island นะครับทุกคนเนี่ยมีแบบร้านค้าร้านอาหารอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับมีร้านอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ด้านในเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้างอาจจะให้ดูเป็นบางส่วนก่อนที่เราจะจบคลิปของ Fashion Island นะครับโอ้ยด้านนี้สวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านนี้ ด้านนี้เขามีเป็นแบบว่าที่เราผ่านมาเป็น station เนี่ยครับเนี่ยด้านล่างชั้นสองนะครับ รถไฟสวยมาก ดูบรรยากาศ โอ้ยด้านนี้อันนี้คือเป็นด้านในนะครับ ของศูนย์การค้า เป็น Food Island เนี่ยมีร้านขายของร้านของกินเยอะแยะมากมายอยู่บริเวณชั้นสามนะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้ง แล้วก็ซื้อของกินได้ขาหมูนครชัยศรี ประมาณนี้ ร้านมันเยอะนะทุกคนก็ อาจจะไม่ได้พาชมทุกร้านนะข้าวแกง เนี่ยราดหน้า อันนี้คือให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ ไป เดี๋ยวขอตัวไป ดูก่อนว่าจะกินอะไรดีเนี่ยมี อ่าทุกคนเดี๋ยวเราลงมาดูชั้น B กันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ชั้น B อ๋อ ก็เป็น ร้านอาหาร เนี่ยมี ร้านอาหารอยู่ บาร์บีคิวพลาซ่า อ๋อ เป็นแบบโซนร้านอาหารมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อืม ชั้น B ก็จะเป็นแบบโซนอาหารเป็นส่วนใหญ่ อืมด้านนู้นเป็นท็อป ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เย็นตาโฟ ประมาณเนี้ย เย็นตาโฟทรงเครื่อง อ๋อ เฮ้ย ร้านขนม ขนมเทียนขนมใส่ไส้ ขนม ต่างๆนานา ฮอตพอตบุฟเฟ่ อ๋อ ประมาณนี้ประมาณนี้ ร้านของกิน อ๋อมี ด้านนี้มีร้านยาสมุนไพรอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้นี่ยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันว่ามีอะไรอีก ร้าน ร้านนี้เป็นแบบ ร้านยาร้าน ตำรับสมุนไพรไทยอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย ท่าสยาม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ วัดสงวัดสันอะไรอย่างงี้ก็มีอยู่ชั้น B ดูไกลๆตรงนู้นเป็น รู้สึกว่าจะเป็นแบบ อ๋อ ฟาร์มดีไซน์ ร้านค้า ร้านปิ้งย่าง ร้านปิ้งย่างนะครับด้านใน ด้านในมีอะไรบ้างไม่รู้ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะเหมือนเห็นมีแสงไฟ ระยิบระยับ โอ้ ตรงนี้มีโออิชิทูโกด้วยนะครับ อ๋อเป็น ร้าน ชั้น B เป็นร้านอาหารนะครับถ้าใครแบบอยากรับประทานอาหารอะไรต่างๆนานาก็มาที่ชั้น B ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บี ทู เอส มี Office Mate นะครับมีสปอตมี Power Buy อยู่ด้านนี้นะครับ ตรงท้ายสุด อันนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน หมดแล้วไปเดี๋ยวเราจะ ไปหาข้าวกินแล้ว <laughs> หาข้าวกินไปหุ้ยมีโออิชิอิทูเรียมเรื่องนี้ โอ้โห อยากกินปลาแซลมอนเลยอ่ะ ไปกินไปกินแซลมอนกันดีกว่าเนี่ย เนี่ย โอ้ยน่ากิน แซลมอนแซลมอน ด้านใน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเดินเล่นที่ห้างแฟชั่นไอส์แลนด์นะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับนะ นู่นแฟชั่นไอส์แลนด์เขาก็มีต้นคริสต์มาสอยู่นะ ตรงนี้ก็ เป็นสถานีรถไฟฟ้าดูตอนนี้กำลังทำแบบว่าวาง รางเออเหมือนแบบ คานเพื่อจะทำโครง รางรถไฟต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะ ออกไปฝั่งด้านนี้แล้วก็เดินข้ามสะพานไปฝั่งด้านนู้นนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้ากันนะครับเอ้ยไปขึ้น รถเมล์นะครับสายเก้าสิบหกนะครับจากแฟชั่นไอส์แลนด์แล้วก็จะกลับไปที่ เอ่อ เอ็ม อาร์ ที จตุจักรกันนะครับ นี่ จริงๆอ่ะสายเก้าหกเราก็ไปลงที่ หมอชิดได้เลยนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลงที่ เอ่อ เอ็ม อาร์ ที จตุจักรหรือว่าตรง บี ที เอส หมอชิดนะครับ แล้วก็จะ ไป เดินที่อื่นๆต่อ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายๆนะครับ น่าจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางไม่นานเพราะว่าช่วงบ่ายรถน่าจะไม่ติดมากนะครับ นี่บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศด้านหลังอีกทีหนึ่ง นี่ แฟชั่นไอส์แลนด์บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ เขาก็มีการแบบซ่อมบำรุงอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย ด้านนู้นก็มี สะพานลอย ใช้ไม่ได้ นู่นเราต้องไปขึ้นสะพานลอยด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น สะพานลอยสี ส้มๆเนี่ย เป็นสะพานลอยชั่วคราว ดู โอ้ เดี๋ยวในอนาคตก็มาง่ายแล้วเนี่ย แฟชั่นไอส์แลนด์ก็คือสามารถมารถไฟฟ้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวข้ามสะพานไปฝั่งด้านนู้นเพื่อที่จะ ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถเมล์กลับกันนะครับ <laughs> มา ถูกดีแปดบาทนั่งรถเล่นนะถือว่าเป็นการนั่งรถเล่นนะครับ เพราะว่าวันนี้ว่างนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศมันเย็นน่ะตอนนี้ประมาณแบบบ่ายๆจริงๆอ่ะแดดจะร้อนมากแต่ตอนนี้หนาวมากเลย มือเย็นมาก โอ้ย ดูบรรยากาศฝั่งนั้นนู้น ชอบ ยิ่งอากาศหนาวๆเนี่ย ยิ่งชอบนั่งรถเล่นนะกลางวัน นี่ ดู บรรยากาศดีมากเลย ไป